ในมงคลสูตรท่านพูดถึงว่าการตั้งตั้งตนให้ตรง เป็นมงคลอย่างยิ่ง หมายความว่าเราเข็มทิศในชีวิตของเรามุ่งไปทางไหน เราให้มันมุ่งมุ่งในทางธรรม นั่นเรียกว่าตั้งตรง อยู่ในมงคลชุดชุดที่สอง ท่านพูดถึงว่าการอยู่ในประเทศที่สมควร ที่ปฏิบัติธรรมได้ นั่นข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งเป็นผู้ที่เคยทำบุญมาแล้วในใน ในการก่อน แล้วก็มองดูตัวเราแล้วก็เป็นผู้มีบุญเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ได้พบพระพุทธศาสนามีโอกาสที่จะหาที่ปฏิบัติธรรมได้อย่างนี้มันก็หายากนะ ทีนี้อยู่ที่ว่าเราจะตั้งตน ในทางไหน ไปละมาวัดมาวาแล้วก็นึกถึงบุญนึกถึงกุศล แต่ว่าออกจากวัดมันนึกถึงอะไรก็ไม่ทราบ เขวไปนู่นเขวไปนี่กลับไปกลับมาเหมือนเข็มทิศที่ สายไปสายมา เอาแน่นอนไม่ได้ เราจะเอาอะไรเป็นที่ตั้งของเรา เรากำลังกำลังเก็บบุญอะไรบ้าง ต้องนึกถึงว่าเราเกิดมา มีอะไรก็ท่านบอกให้อภินามาช่วยเคตบัง ควรจะพิจารณาทุกวันทุกวัน ว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดามีความเจ็บเป็นธรรมดามีความตายเป็นธรรมดา มีความพลาดพลาดจากกันเป็นธรรมดา มีอะไรที่จะเป็นของของเราก็มีกรรมของเราที่เราสร้างดีสร้างไม่ดี เราจะเอาแบบไหน เราจะเอาหาความสุขในสิ่งที่แก่ได้เจ็บได้ตายได้หรือหรือจะหาความสุขในสิ่งที่ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย อันไหนที่จะสมควร อะไรที่จะประเสริฐ อะไรที่แสดงว่าเรารักตัวเราเองจริงๆก็แสวงหาความสุขในทางธรรม หมายว่าจะอยู่วัดก็ตามไม่อยู่วัดก็ตามเราก็นึกถึงธรรมะอยู่เสมอ เรามีโอกาสที่จะเกิดมา ปฏิบัติได้แล้วก็ควรจะถือโอกาสทุกลมหายใจเข้าออกอย่างน้อยสร้างกุศลขึ้นมาในจิตใจของเรา เรียกว่าตั้งตนให้ตรงตั้งตนให้ถูกต้อง เมื่อตรงแบบนี้แล้วไม่ได้เก็บบุญที่ดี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 ตลอดเวลา ไม่ อยู่ก็ดีไปก็ก็ดี แบบนี้เรียกว่าตั้งตนให้ตรงให้มันถูกต้อง สมที่เราอุตส่าห์สร้างบุญสร้างกุศลมาแล้วในอดีตกาล เลยเอาอย่าไปเที่ยวเท่ง เอาบุญต่อบุญ เอากุศลต่อกุศล เราจะได้กำไรชีวิต เรื่องการเป็นการอยู่ของเราไม่ต้องเป็นห่วงทั้งในเวลาอยู่ที่นี่เวลาไปจากที่นี่ไป อุ่นใจได้ แต่สำคัญอยู่ว่าตั้งตนให้ตรงให้นึกถึง ความตายอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกไม่ใช่เพื่อจะให้เกิดใจห่อเหี่ยวแต่เพื่อว่าให้กระตุ้นจิตใจของเรา รีบเร่งสร้างความดี เดี๋ยวตะวันจะบ่าย สายบัวก็จะเน่า ต้องรีบเก็บตามที่ตามที่ทำได้ นี่เรียกว่าตั้งตนให้ตรงจะเป็นมงคลในชีวิตของเราเอาอาศัยมงคลที่เราสร้างมาแล้ว เพื่อให้มันเพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นไป นั่นเรียกว่าผู้ฉลาด ผู้ไม่ประมาท